ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lan za gaming ก็อยู่กับเกมระบบในโซนของ map Anime Vanguards นั่นเองนะผมและในวันนี้มารีวิวตัวใหม่สักทีแต่รีบลงหน่อยคลิปนี้นะครับผมตัวเก่ายังลงไม่ครบเลยแล้วก็มีบางคลิปลืมอัด <laughs> กลับไปเอาย้อนหลังนะครับผมอ่ะโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับตัวละครใหม่ที่ผมมีแค่สามตัวจริงๆเห็นโจโกะด้านหลังไหมครับแล้วก็ยูจิผมยังสุ่มไม่ได้ฮะเอาเป็นว่าสามตัวนี้ไปก่อนเราจะเริ่มจากโกโจซาโตรุนะผมจะรีบเอาไปอีโวด้วยนะครับผมตัวอื่นๆก็รอรอกันไปนะครับผมอ่ะสำหรับโกโจนะครับผมอ่ะก็เป็นตัวละครที่ passive ของเขานะผมนี่บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และตีเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วาง passive ไม่เข้าใจง่ายๆมีแค่นั้นเลยฮะวางแล้วตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นเลยไม่มีอะไรเลยฮะแล้วก็ผมจะทำให้เอ่อ stat ดีกว่านี้อ้าวกดยังวะ โอเคเมื่อกี้กดไม่ติดนะผมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละบางทีกดติดกดไม่ติดบ้างเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะซึ่งโกโจมันจะบอกว่าใส่ดาวได้นะเห็นปะตรงเนี้ยขึ้นว่า ascension นะครับผมแล้วก็ take down ไปหมื่นนึงอ่ะหมื่นนึงได้ไงวะเนี่ยก็เก็บคิวไปนิดเดียวเองช่างมันช่างมันนี่ครับผม this unit cannot be ascend นะผมก็ไม่สามารถใส่ดาวได้ทั้งทั้งที่ขึ้นให้ใส่อยู่เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโกโจโกโจก็เป็นตัวละครที่ธาตุอะไรผมไม่แน่ใจนะผมเรียกว่ามืดได้ไหมเอาละทุกคนทีนี้เพื่อไม่การเสียเวลานะเราไปดูกันเลยครับผม passive โกโจไม่มีอะไรนะผมโกโจค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะค่อนข้างแพง damage เริ่มที่ สี่ร้อยหกสิบ นะผมตี ห้าจุดหก ระยะ สิบเก้า เนาะก็มันจะมี passive ช่วยตีเร็วกับเพิ่ม damage อยู่เดี๋ยวในเกมมันจะแรงกว่านี้ครับผมอ่ะเอาเป็นว่าไปกันเลยครับผม let's go มาเริ่มกันเลยโกโจเลเวลหนึ่งนะครับผมอ่าวางจะเป็นตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผมเป็นการชาร์จบอลสีฟ้าลงมานะเอฟเฟกใช้ได้เลยนะผมวางแล้ว damage เริ่มที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด เนาะพอ passive วางแล้วจะเพิ่ม damage แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะผมบอกไปแล้วตี ห้า วินาทีนะผมระยะ สิบเก้า ระยะไม่ได้เพิ่มนะ อัพ สองพันห้าร้อย ผม damage แปดร้อย นะ อัพอีก สามพันสี่ร้อย damage เก้าร้อย นะครับผมและอัพอีก ห้าพัน skill ใหม่นะผม Red นะสีแดงอะชื่อแบบตรงๆโง่ๆเลยครับผมไม่แต่ damage เป็นสีม่วงนะหน้าทัดมือจริงๆนั่นแหละอัพขึ้นไป damage กลายเป็น หนึ่งพัน ตีเร็วขึ้นเป็น สี่จุดหก วิแล้วก็จะตีลำแสงสีแดงนะครับผมอาตีเป็นเส้นตรงเป็นลายเนาะอัพ หกพันห้าร้อย นะผม damage หนึ่งพันสี่ร้อย เนาะอัพ เจ็ดพันสี่ร้อย damage หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะผมนี่ระยะก็ประมาณนี้ไม่ได้ไกลอะไรมากนะผมก็โกโจนะวางได้หมดสามตัวเนาะค่าอัพค่อนข้างถูกนั่นแหละเรียกได้เลยว่าเอาไปเล่นได้นะผมเพราะว่าอัพไม่แพง mythic หลายตัวอัพหลายขั้นกว่านี้แล้วก็แพงด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขั้นก็เต็มแล้วนะแต่ว่าพวกทรงพวกนี้แม่งมันแปดขั้นอะเจ็ดแปดขั้นก็ก็เยอะอยู่เนาะ ไอ้พวกนี้มันไม่กี่ขั้นเองเออเป็น mythic ที่ต้นเกมได้แล้วก็บอกไว้ได้แค่ว่า ในส่วนของโกโจเนี่ยไม่สามารถ Evo ขึ้นเป็นร่าง mythic ต่อได้ ก็เข้าใจง่ายๆก็คือมันจะเป็น mythic แค่ร่างนี้แหละ เดี๋ยวพอ Evo มันจะกลายเป็น secret นะครับผม อ่า ประมาณนี้เนาะ เอาละครับ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยสำหรับการรีวิวโกโจนี่มีแค่นี้เลย โกโจไม่มีอะไรเยอะเนาะ ก็นะผมนี่ passive อะไรตัวละครมันก็โอเคนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture now.